โอเคหวัดดีครับผม วันนี้พ่อผมก็จะมาอัปเกรดเอ่อเว็บอันนี้อีกรอบเนาะ ก็คือผ่านมานานมากแล้วผมไม่ได้มาอัปเกรดนะครับ พอดีงานผมยุ่งมากเลยช่วงเนี้ย แล้วลูกค้าก็เยอะมากอะไม่มีเวลาเลยครับ แล้วผมในวันเนี้ยผมจะมาอัปเกรดหลายเว็บเลยนะครับ มันจะมีเว็บที่ผมถอนได้ด้วยเนาะ แล้วผมจะมาแนะนำเนาะ เว็บที่ผมได้ถอนไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตอนแรกมันเป็นเว็บของ mining เนาะ ผมไม่คิดว่าที่จะถอนได้นะ แล้วผมได้ถอนเลย แล้วมันก็มาถึงในเว็บนี้นะนะครับ ผมจะมาอัปเกรดว่าเว็บนี้ผมได้ถอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดเนาะ เอางี้ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเว็บที่เราเข้าไปดูลิงก์ของเขา แล้วก็โฆษณาของเขาเราก็สะสมเหรียญเนาะ แล้วก็ก็แลกเป็นสกุลเงินที่เราชอบเนาะ อันนี้ก็คือเว็บที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ผมลงวิดีโอก็คือหลายรอบแล้วเนาะ ก็คือหลายคลิปแล้วในเนี้ย แล้ววันนี้ก็คือผมจะมาอัปเกรดมันก็คือเขามีเปลี่ยนระบบเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมันมีเขาเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะที่มันมีมันน่าสนใจมาก เป็นเป็นสิ่งที่ชอบมากเลยนะครับ โอเค อ่า วิธีการสมัครผมก็จะไม่ไม่สอนแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวลิงก์วิดีโอของลิงก์ของอันเนี้ยผมจะท้ายทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะเข้ามาสมัคร พอดีผมก็ยังมีแค่ แปด คนที่ผมชวนมาเนาะ ยังมีแค่ แปด คน โอเค อ่า อันดับแรกก็คือเนาะ ถ้าสมัครไปแล้วเข้ามาในหน้าแดชบอร์ดเนาะ ก็จะมาเจอประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ก็จะคือหน้าแดชบอร์ดประมาณนี้ เวลาที่เราเข้าไปในหน้าแดชบอร์ดนะครับ เราสะสม อันนี้ก็จะคือราคาของของเหรียญแต่ละของเหรียญเนาะ แต่ละวันก็จะอยู่ประมาณนี้ วันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณไหนประมาณไหนเนาะ ข้อที่สองก็คือเข้าไปในข้างล่างเนี่ยครับ อันนี้ก็คือ withdraw your earning อ่า ราคาของอันนี้เนาะ เราก็จะเลือกอันไหน วันนี้ราคามันขึ้นมากเลย เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ควรถอนเลยนะครับ วันนี้ผมจะไม่ถอนให้ดูเลย ผมสะสมเหรียญไว้ สองแสนเห็นไหม พอดีอันเนี้ยตอนแรกๆที่ผมสมัครอันนี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึง ตอนแรกๆผมที่นี่มันจะเป็นแค่ต่อหนึ่งเหรียญนะ one coin ก็จะแลกเป็นซาโตชิก็จะได้ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะ แต่ตอนแรกนะ ตอนแรกๆที่ผมสมัครแล้วผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็รู้สึกตอนนั้นนะรู้สึกได้เยอะมากเลย แต่ตอนนี้มันขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน มีครั้งหนึ่งนะครับ ถึง ห้าแสน เลย เวลาที่ราคาตกลงตกลงแบบนี้ ผมก็จะดูตรงนี้เลยนะครับ เวลาที่มันถึง สองแสน สามแสน ผมก็จะรีบถอนเลย เวลาที่ราคาเหรียญตกมากเลยใช่นะ ตอนนี้ราคามันยังไม่ตกเท่าไหร่ เวลาที่ litecoin ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้ อยยี่สิบ เหรียญแบบนี้ รีบถอนในตอนนั้นนะครับ โอเค อันนี้ถ้าเราเข้าไปในนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ถอนนะครับ เพราะว่าราคามันยังไม่ยังไม่ถึงที่ผมชอบนะ ยังไม่ถึงเป้าหมายของผม ผมก็จะถอนแต่เวลาที่มันเป็น สามแสน ซาโตชิที่นี่เนาะ ตอนนี้แค่ สองหมื่นห้าพัน มันยังน้อยมากๆเลย ผมสะสมไว้เรื่อยๆเนาะ แล้ววันที่ผมเก็บก็มี วันที่ผมไม่ได้ทำก็มีเนาะ โอเค ถ้าถึงไปในหน้าแดชบอร์ดแล้วเสร็จ ข้อที่สองนะครับ เราเข้าไปในหน้านี้เลยเนาะ Unlimited อันนี้เขาก็จะให้เราทำอะไรครับ เขาก็จะให้เราทำให้ดูเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ผมมันอัดทุกอย่างมันเยอะมากเลย ทุกอย่างมันช้ามากเลย โอเค เขาบอกว่าเนี่ยเราก็ต้องคลิกตามที่เขาขอเนาะ ก็คือ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง เซต แล้วก็เราก็กดมาข้างล่าง collect นะ นี่ง่ายๆมากเลยครับผม อันนี้เราทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำได้ตลอดเลยนะครับ ทุกครั้งเขาจะให้เราเนี่ย เห็นไหม อ่า สามสิบห้า เหรียญ สามสิบห้า เหรียญคูณ สองหมื่นห้าพัน ซาโตชิก็คูณไปเลย ได้เยอะมากเลยนะครับ ครั้งหนึ่งนะ ได้ทุกวินาทีได้ตลอดเลยเนี่ยเนี่ยเขาเขียนไว้ที่นี่ unlimited ก็คือไม่จำกัดเลย เขาจะเขียนไว้เราไม่จำกัดนะ โอเคเนาะ อันนี้เสร็จ เสร็จแล้วเนาะนี่เข้าใจเนาะ ข้อที่สองนะครับ เข้าไปในนี้เลยนะ auto auto นี่นะครับ เข้าไป auto เลยเนาะ ผมเข้าให้ดูเลย ทุกอันเลยเนาะ auto ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ auto นี่เราได้ power เนาะ เราจะได้ power จากไหนนะ in อ่า energy เนาะ เราจะได้ power ที่ไหน เราก็ต้องเข้าไปในลิงก์นี้นะครับ ใน short link short link ของเขาเนี่ย ถ้าเราเข้าไปใน short link เปิด short link ของเขา เราก็จะได้อันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเข้าไปใน short link เขาประมาณ ยี่สิบห้า แล้ว เนี่ย ครั้งหนึ่ง อ่า ยี่สิบห้า วินาที เขาจะให้เรา ยี่สิบห้า เหรียญ แล้วอันนี้จนถึง จนถึง energy ของเราหมด จนถึงพลังเราหมดเนาะ power ที่เขาให้มาจนถึงมันหมดเนาะ มันได้เยอะมากเลย ถ้าผมเข้าในลิงก์เขาจะให้ลิงก์เราประมาณ สี่สิบ ลิงก์เนาะ ถ้าเราเข้าไปประมาณ สี่สิบ ลิงก์เนี่ย ผมชื่อว่าอย่างหนึ่งนะ มันเขาจะให้เราทำ auto เนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงมั้ง ถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันได้เยอะมากเลย มันได้ถึงประมาณ สี่พัน เหรียญที่เนี่ย โอเค อันนี้เสร็จนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู พี ที ซี ที่เขาบอกว่าอันนี้ก็คือเข้าไปในโฆษณาของเขาเนาะ เขาจะเขียนสั้นๆนะ ก็คือเขียนแค่ พี ที ซี นะ โอเค นี่เสร็จเนาะ ต่อไปเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปในนี้เลยเนาะ หน้า พี ที ซี เลย โอเคเนาะ Auto Pay เสร็จแล้ว โอเค พี ดี ซี นี่นะครับ ก็เราก็เข้าไปง่ายๆเลย แบบนี้เลยนะครับ กดไปเลย ไม่ต้องทำอะไรครับ ง่ายๆ ประมาณนี้เลย ง่ายมาก ผมชอบมากเลยนะครับ เว็บนี้ เว็บอันอื่นนะครับ ไม่สามารถได้ประมาณนี้ราคาเว็บอันอื่นนะ อ่า มันจะมีหลายเว็บเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คนที่ติดตามผมนะ เขาจะน่าจะรู้เลยนะ อันนี้เวลาที่เขาติดต่อใช่ไหม เขาจะให้เราประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญเนาะ แล้วก็รับไปเลยครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะ วิธีการทำ อันนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะ วิธีการทำ อันนี้ก็โอเค เข้าไปใน short link นะครับ short link โอเค เขาจะให้เราวันหนึ่ง เขาจะให้เราเข้าใน short link ประมาณ สี่สิบ เนาะ ถ้าผมเขาให้ผม สี่สิบ เลยเนี่ย อันนี้ผมเข้าไปแล้วนะ ที่ข้างล่างเนี่ยผมเข้าหมดแล้ว โอเค อ่า ผมจะอธิบายนิดหนึ่งนะ มีเพื่อนๆหลายคนในกลุ่มไลน์เนาะ เขาจะบอกผมว่าเขา short link ที่เขาให้นี่เข้ายากเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่นะครับ สองตัวนี้เข้ายากจริงๆอะครับ มันเป็นลิงก์ YouTube ของเขานะ เขาจะให้เราไปติดตามลิงก์ YouTube ของเขา เพราะฉะนั้นอ่ะสองนี่นะ ผมไม่ค่อยเข้าเลย ทุกครั้งเลยผมจะเริ่มจากสามนี่เลย ตัวนี้เลย เริ่มจากตัวนี้นะ ผมทำให้ดูเลย เพราะว่าหนึ่งกับสองเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะ ต้องเข้าไปในลิงก์ YouTube ของเขาแล้วมันทำให้ต้องไปกดไลค์ด้วย Subscribe ด้วยนะ หลายๆอย่างแล้วมันวิ่งวาย มันยากมากเลย ผมไม่ชอบเลยนะ ผมชอบง่ายๆอย่างเดียวเลย ให้ทำทำให้ดูอันนี้เลยนะ ตัวอย่างตัวเดียวเอง บางอันก็ง่ายมากนะ บางอันก็ยากมากเลยนะ อ่า ลิงก์ของเขาเนี่ย มันไม่ได้ยากครับ โฆษณามันเยอะมากเกิน จนโฆษณาเขาเรารับไม่ไหวแล้ว แต่นี่มันได้ energy เยอะนะ power มันเยอะไปขึ้นที่ auto เมื่อกี้นี่นะ เราจะได้ power ที่ auto เมื่อกี้มันดีมาก โอเคนะ กดไปตรงนี้เลยนะ เขาจะให้เรากดแบบนี้เลย เห็นไหมโฆษณา เขาจะให้โฆษณามันเยอะมากแล้วเนี่ย ไม่ค่อยชอบเลยบางครั้งอะนะ แต่มันมี เราก็ต้องมีเป้าหมายเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เวลาผมก็จะทำเวลาที่เงาๆนะ กลับ กลับมาถึงบ้านก็จะทำนะ บาง แต่ไม่มีเวลาอัดดูวิดีโอออเดอร์มาเยอะมากเลยช่วงนี้ครับ นะ ยากมากเลยแบบนี้ มันจะมีบ้างนะครับ มันจะมีบ้าง ไม่ ไม่ทุกอันนะนะ บางอันมันง่ายมากเลย บางอันไม่ถึงวินาทีมันก็จบเลยนะ แต่เนี่ยคงยากเลยนะ เห็นไหม โฆษณามันเยอะมากเลย เขาให้โฆษณามันหลายอันแล้วเนี่ย มันจะมีบ้างนะ มันจะมีบ้าง ตรงทนหน่อยเนาะ คนที่ดูเนี่ยเราต้องทนหน่อย แล้วเน็ตผมก็ช้าด้วยนะ เนี่ย โฆษณาไม่ยอมหยุดสักทีนะ โอเค เพราะว่า เวลาที่เขาให้แบบนี้นะเขาให้เรากด capture ตรงนี้มันเขาให้อันยากๆเขาให้มอเตอร์ไซค์แบบนี้เราต้องกดหลายรอบผมจะเลือกที่มันเป็นครั้งเดียวอย่างเนี้ย ผมจะเลือกแบบนี้เหรอ อันนี้กดครั้งเดียวเองผ่านเลย นะ เขาให้กดอันนี้นะครั้งเดียวเองผ่านเลยนะ เห็นไหม โอเคนี่ต่อเลย เอ่อโอเคนะ ให้กดต่อเลย โอเคปิดโฆษณาเขา เดี๋ยวปิดโฆษณาเขาก่อน โฆษณามันเยอะมากเลย ง่ายง่ายมากเลยนะครับมันจะมีบ้างเนาะมันก็มีบ้างถ้าทุกอย่างมันง่ายเนาะโลกเนี่ย บนโลกนี้จะไม่มีคนจนหรอกมันจะมีแค่คนรวยอย่างเดียวเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็มีอันยากบ้างง่ายบ้างเนาะ แต่อันยากแบบนี้โฆษณาเยอะๆแบบนี้มันจะมีน้อยมากเลยครับ ก็จะมีแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ส่วนน้อยส่วนมากก็จะเป็นง่ายๆอย่างเดียวเลย ส่วนอันนี้เราก็รอเวลานี้หมดนะครับโอเคเวลาหมดเราก็ย้อนเข้าไปข้างล่างแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้เลยเนาะอันนี้เขาก็แบบนี้เราก็กดปิดไปเลยโฆษณาอีกแล้วอันนี้ก็คือโฆษณาเหมือนกันนะครับเช่นกันนะ โอเค ค่าประมาณนี้นะครับ นะเราจะได้ประมาณนี้เนาะ อ่าก็ได้เจ็ดสิบห้าเนาะโอเค ก็หลับไปเลยโอเคเนาะ ตอนเนี้ย dashboard ก็หน้า dashboard ก็เข้าใจแล้วเนาะ แล้ว unlimited นี่ก็เข้าใจแล้วอันนี้ก็คือ auto pay ก็เข้าใจแล้วเวลาที่เราเข้าไปใน short link เราจะได้ auto pay เนาะ พี ที ซี โฆษณาเนี่ย เราก็เข้าใจแล้วนะโอเค อันนี้ก็ อืมก็คือ test เนาะขอเขาจะสอบคำถาม อ่าไม่เข้าแล้วนะพอดีผมก็ไม่เคยเลยนะเนี่ยผมไม่เคยทำเลยไม่เคยเลย อันนี้พูดตรงๆนะเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นเลยไม่โกหกใครเลยลอตเตอรี่เนาะอันนี้ก็คือหวยเนาะเขาให้เราซื้ออันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นโอเคเข้าไปในนี่เลยเนาะ อ่าเป้าหมายของเราเนาะเราไปถึงจุดหมายไหนนะอันเนี้ยอันนี้ที่ผมชอบมาก จะอธิบายให้ฟังนะเนี่ย วันหนึ่ง เขาจะให้เราตอนนี้นะ คนที่เพิ่งสมัครครั้งแรกนะครับ เขาจะให้เราแค่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เนาะ แต่ถ้าเราเข้าไปถ้าเราเล่นกับเขาไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเขาจะให้เราประมาณเนี้ย ตอนเนี้ยโบนัสของผมนะโบนัสนี่ได้จากไหนครับเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปใน short link ของเขานะ ถ้าเราเข้าไปสิบห้า short link เราก็จะได้ สามพัน โบนัสแล้วก็หนึ่งร้อยนี่ก็คือ power นะ เขาจะให้เรา power หนึ่งร้อย power นี่ไปได้ใช้ได้ที่ไหนนะครับที่ auto pay นะครับผม auto นี้นะครับ แล้วก็ short link ถ้าเราเข้าไป ยี่สิบห้า short link นะครับ เราจะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญคูณ สองหมื่นห้าพัน เมื่อกี้นี้เลย ราคาเมื่อกี้นี้นะ ถ้าราคาอยู่ที่ สามแสน ห้าแสน เนี่ย คูณไปเลย ได้เยอะมากเลย แต่ว่าผมจะถอนเป็น อ่า อันนี้นะ ผมจะถอนเป็น ฟาโร Feyorra นะ เหรียญอันเนี้ย เพราะว่าอันเนี้ย ในอนาคตในผมคิดว่าสิ้นปีนี้ราคาจะขึ้นมากเลย จะขึ้นมาถึงหนึ่งเหรียญดอลลาร์ เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็สะสมอันนี้ไว้ แต่คนที่สะสมล็อต อ่า Dogecoin หรือ litecoin แบบนี้ก็ถอนจากนั่นได้นะครับ เมื่อกี้นี้โอเค รับอันนี้เลยนะ ผมก็จะกดรับไปเลยเนี่ย ผมจะให้ดูนะ ผมก็กดรับไปเลย เพราะว่าผมเข้าไปใน short link เขาแล้วเมื่อกี้นี้ ก่อนที่ผมจะอัดวิดีโอนี้นะ เนี่ย เห็นไหม สามพัน เหรียญ ผมก็จะได้ แล้วก็ energy เนาะ จะได้ หนึ่งร้อย happing เขาบอกว่าเนี่ย โอเคเนาะ เราก็รับไปเลย โอเครับต่อไปเลยนะครับ นั่น ถ้าเรารับต่อไปแล้ว เสร็จมันก็หมดแล้วนะ ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เขาจะขึ้นอัปเกรดใหม่รอบนะ เราก็จะ ทำได้แล้ว ถ้าเราเข้าอันนี้ เราสะสมอันนี้เสร็จปั๊บเนาะ คน ถ้าเรามีเวลาเราก็เข้าไปใน autoplay แล้วครับ ทีนี้พลัง power เราจะเยอะมากเลยตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ power น่าจะนานมากเลย เป็นชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงเลย เปิดแบบนี้เลยนะครับ เปิดทิ้งไว้เลย เปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้เลย แต่อย่าปิดเน็ตนะครับ เปิดทิ้งไว้เลย เดี๋ยวมันทำงานเองเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องกดอะไรเลย เปิดไว้เลย ผมก็จะเปิดไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ทำงานแพ็คของของผม ก็เปิดแบบนี้ ให้มันทำงาน มันก็ทำงานเองเห็นไหม ข้างล่างมันก็เดินเองเลย ข้างล่างเนี่ยมันก็เดินเอง มันก็ไปเองเลย ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อันเนี้ยเป็นเว็บไซต์ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ โอเค นี่เสร็จแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะ อัปเกรดวิดีโออันหนึ่งนะ ก็จะเป็นเว็บใหม่นะ เว็บที่ผมได้ถอนเงินเข้าไป น่าจะ อ่า เมื่อวานนี้นะ แต่เมื่อวานนี้ผมไม่มีเวลามันยุ่งมากเลยครับ ผมไม่ได้อัปเกรดนะ ผมไม่ได้ลงวิดีโอเลย โอเค ผมจะลงวันเนี้ย วันนี้เลยเนาะ ที่เดียวเลย เดี๋ยวผมจะ ตัดอันนี้ก่อนเนาะ เห็นไหม ตอนนี้ซองยังมีแค่สองแสน ตอนนี้ผมยังมีเงินแค่สองแสนเนาะ สองแสนก็คูณว่าได้เยอะมากเลยนะ โอเคเนาะ อ่า ของอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ การถอนก็ง่ายๆมากเลยเนาะ ถ้าเราชวนเพื่อนนะ เราก็ชวนเพื่อน ถ้าอยากจะชวนเพื่อนกดตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงไหนเลยก็ได้เนาะ ชวนเพื่อนให้เพื่อนเข้าไป อ่า ชวนเพื่อน ลิงก์เราไปเอาที่ไหนนะเนี่ย ลืมไปเลย ไม่ได้เข้าไปนานมากเลยนะ อ่าผมคิดว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้นะ อ๋อนี่นี่นี่ครับเราก็กดตรงนี้นะส่งไปให้เพื่อนเราเลย ก็บันทึกตัวเนี้ยแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเราเลยนะ โอเคเว็บนี้ผมก็จะหยุดที่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปใหม่ อีจะเป็นอีอันหนึ่งเนาะ อ่ะปิดยังไงแล้วเนี่ย โอเค ขอบคุณนะครับติดตามช่วยติดตามด้วยนะ